หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะ Land Rover และ Range Rover เนี่ยมันต่างกันยังไง
พอเราพูดถึง Land Rover เราพูดถึงความลุย พอเราพูดถึง Range Rover เราพูดถึงความหรู ความสบาย รถที่แรงที่สุดในบรรดา Land Rover และ Range Rover ทั้งหมด
อีกหนึ่งความน่าสนใจครับของ Land Rover ก็คือ Range Rover หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะ Land Rover และ Range Rover เนี่ยมันต่างกันยังไง ผมก็สงสัยเหมือนกัน วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับคุณบี
เรื่องมีอยู่ว่าแบรนด์ Land Rover เนี่ยอายุเขาประมาณ 70 กว่าปี พอเขาทำ Land Rover ไปสักพักเขาบอก เฮ้ย มันมีอีกตลาดหนึ่ง ตลาด SUV เหมือนกัน เขาก็เลยผลิตรุ่นหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า Range Rover แล้วมันก็เป็นรุ่นที่feedback ดีมาก มันก็เลยมีหลาย generation แล้วก็ออกลูกออกหลานมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นคำว่า Range Rover จริงๆ เราเรียกว่าเป็น sub brand เป็นแบรนด์ย่อยของในตระกูล Land Rover พอเราพูดถึง Land Rover เราพูดถึงความลุย พอเราพูดถึง Range Rover เราพูดถึงความหรู ความสบาย แต่มันก็ไปในทางออฟโรดลุยได้เหมือนกัน
ลุยได้เหมือนกัน
Range Rover เนี่ยเรามีทั้งหมด 4 generation generation ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 วันนี้เรามีครบเลย
อย่างของคุณอู๋เนี่ยมี2 generation ที่เป็นเจ้าของคันนี้คือ generation ที่1
อาจจะดู modern หน่อยแต่มันยังเป็น Gen 1เพราะ Gen 1มันลากยาว 50 กว่าปี ที่เมื่อกี้บีเล่าให้ฟังมันคือ Gentleman SUV อ่ะคือคนอังกฤษเขาแบบเข้าป่าล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้อยากที่จะแบบขี่รถที่ลำบากเขาก็อยากจะขี่รถที่พาเขาไปยิงนกได้มีหมาอยู่ท้ายรถ
แล้วก็ขับไปแฮร์รอสได้
ก็ขับไปแฮร์รอดได้มันก็เหลือแต่
อันนี้นี่เป็นรถอังกฤษ
อลูมิเนียมอังกฤษ
ทำไมสะกด hello ผิดอ่ะ
อันนี้แสดงว่าเป็นปีหลังๆแล้วที่เป็นหน้าตาของ gen แรกแต่เป็นปีหลังๆแล้วถูกไหม
อันนี้คือโฉมเกือบจะสุดท้ายของ gen แรก ปีคันนี้จริงๆ รถผลิตปี 93
อันนี้คุณก็มาใส่เต็นท์ทำเป็น camper van
เต็นท์มี awning เป็น camper van มีชาร์จไฟข้างหลังนู่นนี่นั่น
ข้างหลังก็พับออกมาได้เปิดบนล่างได้
คืออันนี้คือลักษณะของ Range Rover คือเขาจะเปิดอย่างนี้เพื่อที่บอกว่าเวลาเราไปใช้งานจริงเนี่ย เราเปิดมาปุ๊บวาง จริง ๆ ระยะเนี่ยมันพอดีกับซองปืนลูกซอง คือดึงออกมากลางปุ๊บล่าสัตว์ปุ๊บเก็บกลับเข้าไป
อ๋อ โอเค
มันก็จะเขาก็จะมาตั้งตรงเนี้ย
แล้วก็ประกอบแล้วก็ยิงป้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 ง
เสร็จปุ๊บก็
หมาวิ่งไปปู้
แล้วก็เปิดวิสกี้ชิมรอ
คืออันเนี้ยก็คือเป็นหน้าตาของ gen แรกแต่วันเนี้ยพิเศษกว่านั้นคือเรามี gen หนึ่งเนี่ยมา2รุ่นซึ่งคันนั้นเนี่ยเป็นรถที่พิเศษมาก
คันนี้มันจะโคตรพิเศษเลย เนื่องจากเป็นตัวยาว อันนั้นบอกเป็น gentleman แล้ว luxury แล้ว อันนี้หนักเข้าไปกว่าเดิม อันนี้คือเน้นมีคนขับ
อ๋อ
ช่วงประตูเนี้ยมันก็จะยาวกว่าคันนู้นนิดนึง ประมาณสักคืบหนึ่งได้
ก็คือจะเป็นรถ
ก็จะ
ที่มัน
นั่งไขว่ห้างได้มีระบบแอร์ระบบอะไรอยู่ข้างหลัง
อ๋อมีแอร์ตรงกลางมาตั้งแต่โบราณแล้ว
มีกล่องมีกล่องปีนขึ้นไปดิ
เออแอร์ดีนะ เอามือเข้าไปได้เลย
ช่องเก็บเหรียญหรือเปล่า หรือยังไงวะ
คือ
นี่
อะไรอาจจะเก่านิดนึง
อ๋อ อันนี้สามารถแบบวางแก้วน้ำได้ไม่ตกนะ
วาง
คือพวกโวกเนี่ยจะเป็นถุงลมหมดยกขึ้นยกลงได้
เออ เนี่ยคนที่เล่นรถคลาสสิกเนี่ยจะรู้ เพราะว่าในรถเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ อย่างอันนี้ก็จะมีไดสตาร์ทอยู่ คนเล่นรถคลาสสิกเนี่ยต้องพกของแบบนี้ติดไว้ในรถนะฮะ
คันนี้นี่ original ยันลมยางเลยนะ
ไม่ใช่พกเวลาไปซ่อมมาอู่
ฮะ
original ยันลมยาง
เขาใส่มาให้ว่าเขาเปลี่ยนอะไหล่จริง
อ๋อ เฮ้ยแต่นี่คือ luxury จริงนั่งสบาย
คันนี้จะความพิเศษคือ long wheelbase เนี่ยมันมีน้อยมากแล้วคันนี้เนี่ยของคุณหมูเขาเนี่ยเป็นรถมือหนึ่ง
เออ
คือเป็นรถของคุณพ่อเขาตั้งแต่ป้ายแดง
รุ่นต่อไปฮะ อันนี้คือ generation ที่
Generation ที่ 2 ตัวถังเราเรียกว่า
ครับ
P38A ตัวเนี้ยมันจะผลิตตั้งแต่ช่วงระยะเวลาปี 1996 จนถึงปี 2002
ก็คือเป็น Range Rover รุ่นที่2
พอเขาทำรุ่นแรกปุ๊บ มันเป็นอะไรที่ successful มากเขาก็เลยบอก
ครับ
เฮ้ย อย่างนั้นต้องมีรุ่นที่ 2 ซึ่งรุ่นที่ 2 ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
จริงๆ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่ได้มีเยอะในเมืองไทยไหม
ไม่ได้มีเยอะรุ่นนี้หายากครับรุ่นนี้หายาก
อ๋ อ
P38 เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คือเวอร์ชันที่3 generation ที่3
เวอร์ชันที่ 3 ตัวถัง L รหัส L322 ครับ
ความพิเศษคือยังไงฮะคุณอู๋
มันเป็นรถดีและถูก คันนี้ปี 2004 รุ่นนี้เนี่ยเวลาเราไปไหนเนี่ยเหมือนเราเข้าป่าอะไรเงี้ยเราจะเหมือนเรานั่งไปในห้องรับแขกที่บ้านท้ายรถก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกัน
ก็จะที่วางปืน
อ๋ออันนี้คือเป็นเหมือนของ Range Rover ทุกรุ่นแม้กระทั่งตัวใหม่ล่าสุด
ทุกรุ่น ก็จะต้องเปิดให้มี tray เพราะว่าเขาไม่ให้ไปยืนอยู่อย่างนั้นเวลาไปเปิดตรงนั้นเนี่ย
เปิดแบบนี้
ถ้าเราลุยไปเละเนี่ยเวลาเราทำอะไรเนี่ยกางเกงเราจะเลอะ
อ๋อ
คือมันเป็น gentleman car
เขาคิดมาแล้วก็คือกางเกงไม่เลอะมาทำตรงนี้
คิดมาแล้ว กางเกงชนก็ชนไปเพราะนี่มันอยู่ข้างในไม่เลอะกางเกงไม่เลอะ
อ๋อไม่เลอะไม่เลอะข้างล่าง
ไม่เลอะ
โอเค อันนี้ก็คือ generation ที่3อันนี้ก็คือ generation สุดท้ายถูกไหมฮะ
รุ่นล่าสุดแล้วครับ ตัวนี้จะเริ่มผลิตตั้งแต่ปี 2013 เราเรียกรหัสตัวถังตัวนี้ว่า L405 ถ้าพูดถึงในตัวออปชันเนี่ย ตัวนี้คือที่สุดของที่สุดแล้วครับ เพราะว่ามาเป็นเราเรียกว่า Range Rover Autobiography คือตัวท็อปสุด แล้วก็เราก็มาเป็นตัวเวอร์ชัน Long Wheelbase ตัวถังยาว
ก็คือเหมือน gen 1คันนั้นเลย
ใช่ครับ
ไป โอ้โห ที่รองเท้าออกมา
ก็จะมีบันได
คุณผู้นี้ครับเชิญครับเชิญครับ
ครับ ครับ
โอ้โห เป็นไงครับลูก
โอ้คันนี้สบายจริง คือเบาะพิเศษก็คือเบาะนวดนี้
เป็นเบาะพิเศษแล้วก็ขออนุญาตนะครับคุณบุรี ยืดขาเรายกออกมาได้ ตัวนี้เนี่ยก็คือไฮไลท์ก็คือเน้นความสบายข้างใน
ครับ
นะฮะดูทีวีได้ดู DVD ได้ระบบเครื่องเสียงเป็น Meridian แล้ว
โอ้โห
นะฮะอันนี้ก็เป็นตามสไตล์รถผู้บริหารครับ
คือไม่มีคันไหนที่ลุยได้เหมือนคันนี้ แล้วก็จะ luxury แบบนี้อีกแล้ว
ใช่ครับ
ข้างหลังอันนี้ก็คือเหมือนอย่างที่คุณอู๋บอก
เหมือนกันครับกดไปปุ๊บ
ว่ามันก็จะกดออกมาแต่อันนี้เป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้ว
เป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้ว
ใช่ก็คือเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วก็จะแบออกมาแบบนี้กดปิดก็ปิดแบบนี้
โอเค หรือ ไปนั่งก็นั่งได้นะครับ
นั่งได้เลยเหรอ
นั่งได้เลยครับรับ
อ๋อ
น้ำหนักมันรับรองคนได้
โอเค นอกเหนือจาก Range Rover ที่เป็นตัวเขาเรียกว่า Big Range ใช่ไหมอย่างนี้คือ
ใช่ครับ
Big Range แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
Range Rover ก็ยังมีอีกหลายรุ่นถูกไหมฮะ
ใช่ครับพอเรื่องก็คือว่าพอเขาทำมาทั้งหมดเนี่ย4 generation แล้วเนี่ยคอนเซปต์ของ
ครับ
SUV หรูเนี่ย มันไปต่อได้
ครับ
เขาก็เลยออกลูกออกหลานละมาเป็นตัวที่ไซส์เนี่ยเล็กลงไปเรื่อยๆก็จะมีตั้งแต่ Range Rover Sport Range Rover Velar
ครับ
แล้วก็ Range Rover Evoque
โอเคเราไปดูกัน
ครับ
นี้คืออะไรครับคุณบี
อันนี้คือ Range Rover Evoque
Evoque
ในตระกูล Land Rover เนี่ยเป็นหนึ่งในรถที่ขายดีที่สุดทั่วโลก คอนเซปต์เนี่ยมันเหมาะเป็น city car แต่ว่าฐานล้อเขาสั้นนะครับฐานล้อไม่ได้ยาวเลย
ครับ
เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง
รถที่ขับแล้วดูเท่ดูดีแต่ไซส์เล็ก
ใช่ครับ ไซส์เล็ก
SUV ไซส์เล็กโหนี่กล้องเป็นข้างหลังด้วยเป็นแบบกล้องเลยอะ
ข้างหลังก็เป็นเหมือนกระจกเป็น
กระจกปุ๊บเป็นกล้อง
Smart Rear View Mirror เหมือนที่เรามีใน Defender ใหญ่ขึ้นมาอีก step หนึ่ง
ก็คือ
ก็คือ Range Rover Velar
เวลานี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ฮะ
Velar ราคาเริ่มต้นที่4.8 ล้าน
เวลานี้หายากไหมน้อยนะ
Velar นี่หายากครับนำเข้ามาน้อยครับ
เพราะว่าเขาขยับไปอีกนิดนึงก็จะไป Range Sport ที่5ล้านนิดต่างกันยังไงฮะคุณบี Velar กับ Range Sport
คอนเซปต์จริงๆไม่เหมือนกัน Range Sport เนี่ยจะเป็นรถที่มันขับขี่ด้วยความที่สปอร์ตเยอะมากแล้วก็ขับสนุกในขณะที่ Velar เนี่ยก็ยังอิงคอนเซปต์ของรถใช้ในเมืองอยู่
ก็คือยังไปทาง Evoque อยู่แต่ใหญ่ขึ้น
ก็ยังไปทาง Evoque อยู่ใหญ่ขึ้น ส่วนอันนี้ก็คือหนึ่งในรุ่นที่ popular มากๆในเมืองไทยเหมือนกันครับชื่อรุ่นว่า Range Rover Sport
อันนี้ก็คือเป็นรถที่มีพละกำลังเท่าไหร่ฮะคุณบี
คันนี้ก็ 400 แรงม้าเหมือนกันครับก็เป็นเครื่อง 2,000 เบนซินนะครับแล้วก็บวกกับตัวไฮบริด
400 แรงม้า ไฮบริด
ก็ได้เป็น 400 แรงม้า
ไฮบริด ใช่
นะครับ
ยกสูงได้นี่ไปได้เหมือน
ยกสูงได้
Defender ไหม
ขับสนุกพอๆกับ Defender เลยเพราะว่าจริงๆรถคันนี้เนี่ยคือ Range Rover เนี่ยเวอร์ชันแรกที่เขาเป็นเราเรียกว่าออกลูกออกหลานมาเนี่ยคือ Range Sport โดยที่คอนเซปต์เนี่ยเขาอยากให้มันมีความสปอร์ตอยากให้มีความสนุก
แล้วอันนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปในทาง Enduro ได้เหมือน Defender ไหม
อันนี้สบายแล้วเพราะว่าเรายกสูงมันช่วงล่างเป็นถุงลมใช่ไหมครับเรายกสูงยกต่ำได้ระบบ Terrain Response มาหมด
แล้วตรงนี้ clearance ก็โอเคอยู่
ราคาก็ดึงดูดครับราคาเริ่มต้นที่5.6 ล้าน
ต่อคำเดียวได้ไหม6.5 ล้าน
จบไปเลยพี่จบตรงนี้
จัดเลยพี่
ไม่ชอบแบบขอลดว่ะ
ไม่โอนอยู่ท้ายรถพี่จัดไป
มึงพกมาถึงนี่เลยเหรอ
เพื่อพี่น่ะ
ถ้าคันนี้มันแรงไม่พอผมมีอีกคันหนึ่ง
อย่างนั้นเลยเหรอ
ที่สุดของที่สุดนี่400ม้า
นี่กี่ม้าแล้วนะเมื่อกี้ ยังแรงไม่ได้กว่านี้อีกเหรอ
ถ้ายังแรงไม่พอมีอีกคันหนึ่ง
ไม่เอาปะไหนขอดูหน่อยสิ
ครับ
อันนั้นคือรุ่นอะไรครับคุณบี
อันนี้คือ Range Rover Sport SVR ครับ
คืออะไรวะเนี่ย
คือรถที่แรงที่สุดในบรรดา Land Rover และ Range Rover ทั้งหมด
โอ้โห
Range Rover Sport SVR ครับ
หืม
เป็นเครื่อง V8 4,400 cc
เฮ้ยรีบ
575 แรงม้า
เปิดฝากระโปรงโชว์
โห
โชว์เครื่องหน่อยได้ไหมฮะคุณบี
โชว์เครื่องได้ครับ
SUV 500
เปิดยังไงฮะ
500กว่าม้า
กว่าม้าเนี่ยนะ
500 กว่าม้า
เขาขึ้นที่หน้าจอมาว่า SVR เลยอะ
ถูกต้องครับ
ที่มึงเตะถ่วงแก้เกอร์อยู่นี่มึงเปิดฝากระโปรงไม่เป็นใช่ไหม
เปิดไม่เป็นหนีอ่ะ
แล้วทุกคนยืนร้อนมากรอมคนเดียวเนี่ย
ว่าแล้ว
เราฟังเสียงเครื่องเขาได้นะครับ
ฮะเปิดยังไงอะ ปุ่มอะไรเนี่ยฮะ
โอ้
โอ้เสียง
ไม่ต้องคุยแล้วมั้งแบบเนี้ยไปเถอะ
เรื่องเป็นราวใหญ่โตไว้คันนี้ไว้
โอ้โหนี่กี่แรงม้าฮะ
575 แรงม้าครับ
575แรงม้า
นี่เสียงยังไงพวก มัสคา
เฮ้ยน้ำมันหมดแล้ว น้ำมันหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เสียงเครื่องดู
โอ้โห
รุนแรงมาก
คือ
อันนี้นี่คือ option ข้างในนี่คือมันมาเป็นอย่างนี้เหรอฮะ
ออปชันข้างในคือมาเป็นอย่างนี้เลยครับ คือคำว่า SV เนี่ยตระกูล SV สำหรับแบรนด์ Land Rover เราเนี่ยย่อมาจาก Special Vehicle
Special Vehicle
คุณสามารถสั่งได้ทุกอย่าง ถ้าพี่ต้นอยากสั่งสลักรายชื่อพี่ต้นบนเบาะก็ได้
อย่างนั้นเลยวะ
แล้วตัว R ก็คือ Racing
ทำได้หมดเลย R ก็คือ Racing
นี่ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณบี
14 ล้านครับ
14 ล้านแพงกว่า Big Range ไปอีก
มึงซื้อเลยเดี๋ยวกู
แพงกว่าบิ๊ก
ฮะ
ช่วยมึง4,000
อยากเห็นเครื่องอ่ะอยากเห็นเครื่องเปิด
ตัว อยาก
อยากเห็นเครื่องเดี๋ยวจัดให้ครับ
ไงอ่ะ 14 ล้านนี่ ต้องตบมือแล้วเปิดเองอะนะ
จากโรงงานก็มาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์
โอ้โหแน่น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  supercharge
โอ้โหเครื่องแน่นมาก
ฝาเป็นเคปล่า
ครับ
เบา lightweight อันนี้ก็คือตัวท็อปที่สุดเป็นรุ่น
supercharge ด้วย
ตัวท็อปที่สุด
ที่สุดยอดของ Range Rover
ใช่ครับ Range Rover Sport SVR
Sport อ๋อ
ในบรรดา Product ทั้งหมดเลยก็คืออันนี้
ในบรรดา Product ทั้งหมดถ้าเราอิงในคอนเซปต์ของความแรงความ Racing ในตระกูล Range Rover เองเขาก็จะมี SV Autobiography แต่แนวนั้นนะก็จะเน้นความหรู
ซึ่งอันนี้ก็ลุยได้เหมือนกันถ้าเขาอยากจะลุยเจ้าของอยากจะลุย
ใช่จริงๆลุยได้ครับ
ก็สามารถคือ ในรถยี่ห้อนี้พูดงี้ว่าทุกรุ่นสามารถลุยได้หมด
คือคอนเซปต์ของ Land Rover Range Rover เรามันต้องไปได้ทุกที่มันต้อง above and beyond อยู่แล้ว
ข้างหลังมีบ่อน้ำลึก10 กว่าเมตรรีบไปลองดิ
ฮะใจเย็นพี่